อะแฮมอะแฮมกราบสวัสดีท่านผู้ชมวันนี้เกมจะมีชื่อว่า เอ่อ ชื่ออะไรนะ ใช่แล้ว Data Reset One Piece Tower Defense เย้ เอาเป็นเกมใหม่ใช่ไหม ไม่รู้สิ เป็นเกมใหม่มั้ง เกมใหม่ที่ไม่ใหม่ อ่ะ เดี๋ยวมาดูวันแป๊บหนึ่ง สร้างเมื่อวันที่เจ็ดเหรอ เดี๋ยวนะ วันที่เจ็ดเดือนแปด เอ้ย วันที่แปดเดือนเจ็ดอุ้ย เอ๊ะ ถูกป่ะวะแปดเดือนเจ็ดถูกแล้ว เดือนที่แล้ว อ่า เป็นเกมแนว Tower Defense เนาะ เออถือว่าใหม่นะ ถ้าแบบนี้ถือว่าใหม่อยู่ อ่า เออเป็นแนววันพีซผสม Tower Defense อ่า มี มีแบบ อ่า Robux ให้ มีคูณสอง cash แล้วก็ donation เนาะ แล้วก็มีอันนี้ อันไม่แน่ใจคืออะไรเนาะ โอเค ฮาคิราชันก็ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่า โอเค มาเริ่มกันเลยเนาะ ให้ทุกคนใส่ CODE เดี๋ยว CODE ก็ทิ้งไว้ใต้ด้านล่างคลิปเหมือนเดิมแล้ว โอเค ไป โอเค ตอนนี้เหลือเวลาอีกแปดนาที มันก็จะเปิดตัวใหม่แล้วมี ในเกมนี้จะมี Common Uncommon และ เอ้ย ไม่ เอาใหม่ Common Uncommon Epic Legendary เอ๊ะ เอาใหม่ Common Uncommon และ Epic Legendary แล้วก็ Mythical เออ เราพูดแบบนี้ เออ ถูกแล้ว โอเค ซึ่ง Mythical โอกาส ศูนย์จุดศูนย์ห้า เลยเนาะ ศูนย์จุดห้า ก็ไม่ได้ ต้อง ศูนย์จุดศูนย์ห้า เมื่อเหรอ <laughs> โอเค เนื่องจากเริ่มมาเราไม่มีตัวอะไรเลย เราสุ่มไปเลย สี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ ครั้ง เอ้ย สิบ ครั้งไป ปึ้ง โอ้ โอ้ มีสีม่วงหนึ่ง โอ้ แม่เดินให้แบบนี้เลยโคตรเท่จังเลย อ่า เฮ้ย รุดยางนะว่ามังกี้ดีลูฟี่ มี เอ๊ะ ใครโทรมาวะ เดี๋ยวก็ตบด้วยโพเดียมเลย อู้ อู้ ได้ของดีมาเลย โอ้โห สิบครั้งนี่ถือว่าดีอยู่นะ เดี๋ยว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 เดินมาด็อกแดกด็อกแดกมาดูก่อน มีได้หนวดดำอุ้ยถือว่าดี หนวดดำมีอีโวไหม อ่า มีอีโวด้วย โอ้โอ้ อีโวนะฮะ ไม่ได้ใช้นะฮะ ไม่ได้ใช้แบบ ไอ้เหี้ยกูคิดว่าแบบเออใช้ตัวผสม ไม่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  คริสตัล กลายเป็น Beast of Black Queen ไอ้เหี้ยโคตรเท่ อันนี้ก็เดี๋ยวนะมีอีโวเนาะ ไม่มีเหรอ โอเค ไม่มี มนุษย์ยานนำว่ามังกี้ดีฟอฟฟี่ไม่มี โอเค เดี๋ยวเอาหนวดดำใส่เข้าไปก่อน ใส่ซ้ำได้เปล่าวะ อยากเห็นอะ เอ๊ะ อ๋อ ใส่ซ้ำไม่ได้แฮะ โอเค อ่า มังกี้ดีฟอฟฟี่ ใส่ซ้ำไม่ได้เนาะ แสดงว่า อ่า โอเค ประมาณนี้ แล้วก็สามารถใส่ตัวอื่นได้ โอ้ แสดงว่าใส่ได้เต็มเลย โอเค ประมาณนี้เนาะ เซตเรา โอเค มี skin ด้วย skin คืออะไรไม่รู้ เอ่อ ใช้ crystal block มีออร่า ออร่าของเทพฮาคิเหรอ โอเค เข้าใจแล้ว เดี๋ยวนะ ออร่านี่ต้องซื้อด้วย Robux เปล่าวะ เอ้ย ฟรี ว่าออร่าฟรี เออ เอาว่ะ ออร่าเฮียอะไรเนี่ย ของใครวะ แล้วก็ของคาตาคุริ อู้ เท่จังเลย ได้ฟรีด้วย เอานี้ดีกว่า เท่ดี เท่ดี โอเค เดี๋ยวไปลองเล่นกันก่อนเลยนะ story mode อยู่ตรงนี้ วิ่งไปด็อกเด็กด็อกเด็กด็อกเด็กโอเค ด็อกเด็กพุ่มเข้าไปเลย อ่า Shell Town ก่อนเนาะมันก็มีแค่ Shell Town นี่แหละ มีด่านเดียว โอเค มีโซโล่ไปเลย เย่อุ้ย โอเค ถือว่าทำได้อยู่นะ ถือว่าดีอยู่ อันนี้ไอ้พวก อ่า เรียกอะไรอะ ภาพเนี่ย เออ ถือว่าดีอยู่ One Piece Tower Defense เย่ downloading รอแป๊บหนึ่ง สามสิบ วิ จับเวลา โอเค เข้ามาแล้ว ไหนดูซิ wave หนึ่งถึงสิบห้า started โอ้ โอ้ shit ทางไหนวะ คือให้ตังกูมาห้าร้อยแสดงว่ากูต้องวางนิโคโรบิน วางตรงนี้ก็ได้วะ โอ้ เฮ้ย ระยะไกลอยู่นะ มิวมิวโฟรเดี๋ยวขอลองฟังเสียงหน่อย มีเสียงไหม ไม่มีเสียง โอเค ขอบคุณมาก ไม่มีเสียงตัวละครนะฮะ มีแต่เสียงไอ้นี่ เสียงเพลง โอ้ เดี๋ยวนะ มันจะจบเร็วแบบนี้ไม่ได้ดอมิวเฟลอร์มิวเฟลอร์ไปเรื่อยๆอะอัปเกรดใช้ห้าร้อยอ่ะ skip ได้อีกห้าร้อยอ่ะ skip ได้อีกห้าร้อยอ่ะ อ่ะ ได้อีกห้าร้อยก็วางมิวเฟลอร์ไปอีกตัวหนึ่งอ่ะ เออช่วยๆกันนะ ช่วยๆกันทำมาหากิน เดี๋ยวกูรอลูฟี่แป๊บนึง ถ้ามีลูฟี่น่าจะโอเคขึ้นไม่สิหนวดดำอ่ะ เออ ต้องมีหนวดดำ หนวดดำไม่แข็งแกร่ง ไม่แน่ใจหนวดดำตีเป็นแบบไหน แล้วมันดูวิธีเช็คได้ไหม เอ่อโรบิน อ่ะ ตีเป็น first โอเค มันมีวิธีเช็คอยู่เนาะ เอ่อโรบินตีครั้งละเท่าไหร่เอ่ยสิบโอเคโอ้มีคราวนี้มีสิบจุดสิบสองละสิบสองแต่ cooldown สองวิเอ้ยถือว่าดีถือว่าดี เอ่อวางหนวดดำก่อนแล้วค่อยว่ากัน อุ้ย อุ้ย เดี๋ยวนะหนวดดำตี เอ แอล อี เหรอ damage สามร้อยขั้นต้น อุ้ย อู้ ไอเฮียได้ตัวเกเรมาแล้วกู อัพขั้นต่อไปห้าพันเลยล่ะ อุ้ย ไอเฮียเกเรชิบหายเลยหนวดดำ เดี๋ยวนะ อันนี้คือแอดมินเขาน่าจะทำผิด เขาลืมทำไอ้นี่เปล่า ให้มันตี last strongest หรืออะไรพวกเนี้ย คือหนวดดำเป็นตัวที่สามารถตี เอ โอ อี ได้แต่เขาทำให้เป็น first เพื่อ ไอเราคิดว่าเออ มันเป็น first หมด ไม่หนวดดำเป็น เอ โอ อี โอเค ต้องดูจากท่านะฮะ ห้ามดูจาก skill ห้ามดูจากไอตัว priority ปกติ priority ถ้าเป็น all star ก็จะมี first last อ่ะสำหรับพวกที่มันแบบเป็นเส้น หรือเป็นแบบเดี่ยวๆแบบโรบินอะไรแบบเนี้ยอ่ะแล้วก็จะเป็น first เอ โอ อี ก็จะเป็นกลมๆ ดิกๆอ่าแล้วก็ เอ โอ อี ก็คือรอบวงเนาะแต่อันเนี้ยมันเขียนแค่ first กูก็ไม่รู้สิ first ที่อะไรอ่ะ โอเค skip ไปเรื่อยโอเค ได้หนวดดำต่อไปแล้ว เพิ่ม damage แล้วก็เพิ่มระยะ โอ้โหโกงแล้วเนี่ย ปึ๊บ อู้ ต่อไปพันหนึ่งเพิ่มแค่ damage ร้อยหนึ่งโอ้ แล้วก็เพิ่ม damage อีกอ่าห้าสิบใช้อีกสามพันปึ๊บ แล้วก็ max โอ้โห เข้าเจ็ดร้อยห้าสิบ cooldown ห้าวิเอ้ย เริ่มต้นมาถือว่าโกงเหี้ยๆนะ เออ ไหนดูลูฟี่สิ ลูฟี่จะตีแบบแนวแบบนี้เหรอ ใช่ไหม อันนี้คือลูฟี่ร่างร่างร่างสุดท้ายไหม ที เอส กำกำเนี่ยกำแบนเออ ร่างสุดท้ายของตอนนี้เนาะโอเค อัพอีกสองพันเพื่อเพิ่ม damage หกสิบเพิ่มเอ่อลดลดลดระยะใช่ไหมเอ้ยไม่ใช่ลด cooldown แล้วเพิ่มระยะเออ โอ้ เอาว่ะ อ่ะกลายเป็นเกียร์สองโอ้โหเท่มีเกียร์เดี๋ยวเดี๋ยวนี่ไงเนี่ยมันต้องเขียนดีไว้ แอล อี เออกูถึงจะเข้าใจ ปึ๊บ เออ แอล อี กลายเป็น แอล อี โอ้สุดยอดมาก โห ต่อยไปหนึ่งที กดโอเค แต่นี้หมื่นสองลูฟี่มึงก็กินตังค์เยอะใช้ได้เหมือนกันนะ เฮ้ย โอ้โหหมื่นสองเลยอะ ลูฟี่ พ่อมึง <laughs> พ่อมึงเหรอไอสัตว์แพงกว่าหนวดดำกูอีก หนวดดำกูเท่าไหร่เองไอ้เหี้ยลูฟี่เอ้ยกินไปเยอะเหมือนกันนะเราอะ อ่าถ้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 าเท่ก็โอเค อ่าแอนิเมชันถือว่าโอเคก็โอเคใช้ได้อยู่ ถึงจะไม่ได้แบบดีเท่า All Star หรือ Anime Adventure แต่ก็ได้อยู่ อ่าเพิ่ม cooldown เพิ่ม damage เพิ่มระยะปึ้ง ไหนดูซิเออ ขอบคุณมากแค่เคลือบฮาคิ <laughs> ขอบคุณมากเลยแค่เคลือบฮาคิเนี่ย อ่าไหนไหนเราแบบมีแบบอ่า บี ที เอส กลับแล้วต้องมีล่างล่างนี้ด้วยเออกำแบนเกียร์สองอ่า ไหนดูซิอ่าหนึ่งพันบวกยี่สิบ damage บวกห้า res แล้วก็ลด cooldown หนึ่งจุดสามวิ กัมบาซูก้าอ่าเดี๋ยวดูซิปิ้วเป็นการตีแบบแนวตรงอีกแล้วเนาะเพิ่ม damage เพิ่มระยะ หกพันอ่าบวกสี่สิบ damage ลดห้า res บวกสาม cooldown คุ้มไหมเนี่ย โอเค ตันแล้ว อุ้ยเดี๋ยวนะหนึ่งวิเลยเหรอ เฮ้ยเฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเถื่อนว่ะเถื่อนว่ะ หนึ่งวิร้อยสี่สิบ ห้าก็ประมาณเท่าไหร่วะ หลักหกเจ็ดร้อย เทียบประมาณกับไอ้นี่ได้เลย ประมาณกับไอ้หนวดดำได้เลย แต่หนวดดำจะตีเป็น แอล อี ใช่ไหมเออ ใช่ตี แอล อี ไอ้เหี้ยหนวดดำโกงชิบหายเลยบอกแค่นี้แหละ ดูดิ อู้ แตกสวยจบเกมแล้วฮะ เฮ้ย เร็วอยู่นะถือว่าเร็ว เพราะว่ากูมีหนวดดำปะวะ ใช่แหละ อ่า จบแล้วฮะ ไปต่อเอ่ย มีแอนิเมชันไหม จบแล้ว อ๋ออ๋อมีบอสเหรอ โอเค บอส บอส โอ้ย บอสเดินเร็วแล้วเราอ่ะ บอสเดินเร็ว ปึ๊บ กูบอกเลยหนวดดำก็เอาอยู่อ่ะ เอาอีกสักตัวมาให้การันตีก็ได้อะ กูรู้หนวดดำกูเอาอยู่เว้ยแต่เอาอีกสักตัวมาการันตีก็ได้ ดูดิดวดดับระยะนี่คือระยะของมันเว้ย เอาง่ายๆคือถ้ามันไม่ไปถึงตรงเนี้ยคือก็โอเคเว้ย เรียบร้อยจบแล้ว จบแล้วแหละของจริงเนาะอ่า ได้ gem มาห้าสิบคริสตัลศูนย์อ่ะฮะ เออ gem ถือว่าหายากเลยนะไม่หายากมากแต่ก็หายากอยู่ โอเค กลับมาที่เดิม One Piece Tower Defense นะ อ่ามาแล้ว ไหนดูซิตู้ใหม่มาแล้วไหน โอ้ เฮ้ยมีบอทเดี๋ยวนะดวดดำระดับ legend เดี๋ยวนะมึงเมื่อกี้มึงระดับอะไร เนี่ยคราวนี้เปลี่ยนเป็น legend แล้วเหรอเราอ่ะเดี๋ยวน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 ะ ไอ้ที่กูใช้คือสีแดง ultra rare อ๋อต้องพูด ultra rare ใช่ไหม สีแดง ultra rare อุ้ยแต่เซนโกคุกูอยากได้ว่ะ ลองสุ่มเล่นๆไหมเผื่อได้อยากได้ตัวนี้ด้วยเออ ไอ้ก่อนไก่เอา inventory limit กล้วยเอ้ย เพิ่มได้ไหมห้าสิบ เพิ่มเท่าไหร่วะ อุ้ยเพิ่มเยอะอยู่โอเคโอเค ปึ๊บ เดี๋ยวดูซิ ลูฟี่กากไปทิ้งไปก็โอ้โหเกเร โอ้เกเรอีกแล้วลูฟี่เกเร โอ้ โอ้ เคมได้ใจกูจริงๆ โอ้ครั้งแรกแล้วครั้งสองไม่มีโอเคดีอยู่ โอเค skip เลยก็ได้ กูเห็นชะตา พี บี อาร์ ลีกเออมีบัตโทรบิโอดีอยู่โอเค ใส่มาใส่มา เอาบัตโทรโอมีอีโวไม่มีแล้วโอเค อีกสักครั้งจะเป็นอะไรไปแล้วก็ skip เลยเพราะกูไม่อยากเห็นความเกลือ ไปดูซิ มีมี invite to party ด้วยโอเค เอ่อเพิ่มเลเวลได้ไหมอ่ะ คือมันเพิ่มเลเวลไม่ได้เหรอแสดงว่าถ้าได้มาก็คือ sell อย่างเดียวนะ ซึ่ง sell ก็คือการแบบนี้ปึ๊บ ได้เป็นอะไรอ๋อได้ gem sell ได้ gem โอเค ผมมีคำถามครับ คริสตัลหาไง อ่ะมี quest ด้วยนะ climb โอ้ได้เยอะอยู่ climb max wave โอเค อ๋อเออเลยอ๋อมีเชลทาวแบบก็คือต้องแบบทำให้เสร็จก่อนโอเค อยากสุ่มอีกสักทีสักสองที พื้นที่ <laughs> พื้นที่เต็มบอร์ดแล้วเราอ่ะ เออเออ เฮ้ย เอาเฮ้ย Hello guys โอเค เอ่อจะเอาไอเดีย delete เอาตัวนี้ออก เอ่อ delete ได้เลยไหมอ่ะ มันกดยังไงอ่ะ คือกูอยากกด delete delete เดี๋ยว delete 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 ปึ๊บ เดี๋ยวไงวะ delete mode อันนี้ unit you click on will be delete doesn't delete อ๋อ ก็กูกดคลิกอ่ะ กดคลิกแล้วอ่ะ ไม่ยอม delete ให้กูอ่ะ เอาง่ายๆ อ่ะ กูกด sell นี้เองก็ได้ ง่าย ง่ายกว่าเยอะเลย เออ ง่ายกว่าเยอะ อ่ะ แล้ว uncommon ขายเท่าไหร่ น่าจะได้เยอะกว่าเนาะ โอเค เป็นการที่แบบขายเสียไป สี่ร้อยห้าสิบ แล้วได้แบบท่านถ้ามึงได้แต่สีขาวเนี่ย คือมึงขาดทุนยับยับเลย กูพูดแค่นี้อ่ะ รอบสุดท้ายแล้ว ยัง inventory limit อีกเหรอเนี่ย ฮะ โอ้ย sell ขายตัวนี้ได้ป่าวะ เอาได้ดิ เอ้า เอ๊ะ แล้วตัวเนี้ย โอเค เอาตัวอะไรเข้ามาแทนดี บาโทลิมิโอไปแล้วดีกว่า sell sell โอเค ประมาณนี้แล้วกันเนาะ เอ๊ะ กู sell โรบินไปหมด เอาแล้วมันยังเหลือตัวนี้อยู่อะ sell โรบินไปหมดแล้วยังเหลืออยู่ สุดยอดมาก ไม่เป็นไร สู้ไปเลย สี่ร้อยห้าสิบ ฮึบ โอ้ ฮึบ โอ้ โอเค skip เถอะ กูไม่อยากเห็นความเกลืออีกแล้ว โอเค กูขอ กูขอโทษ โอ้โห เกลือจริงด้วย เออเอาคลิปมา เอาจริงนะ เอา เอา เอาเกียร์สองมาดีกว่าเยอะ ปิด เกียร์สอง เกียร์สอง เอาเกียร์สองดีกว่า เออ เออ เนาะ อืมอืมโอเค เดี๋ยวเราไปรออีกสักโบทหนึ่งแล้วกันเนาะ ปึ๊บ ขาย ขาย ไป เอาล่ะ โหมดนี้คือโหมด Infinity เนาะ ซึ่งโหมด In อุ้ย เดี๋ยวนะ บัตโทลิเมโอแม่งราคา ห้าร้อย กูดีใจยังเลย ซึ่งโหมด Infinity นะ จะสาอุ้ย อุ้ย ปาบนี้เลยอะ โหมด Infinity นะก็ตามชื่อฮะ ก็คือไม่จำกัดนะฮะ คูลดาวน์แปดวิอาชีพหายกูแล้ว แนวตรงเหรอ อ้าว ไอ้เหี้ยบา บาโทเลเมโอ เอ้ย ไอ้เหี้ยไม่บอกกู วางไว้ตรงนี้สักตัวก็ได้วะ ดักไว้ก่อน ดักไว้ก่อน เพราะคูลดาวน์นานเลยเหี้ย เพิ่งเห็น ฟึบ ฟึบ อ่ะ บาโทเลโอปาดไป เออ ต้องอยู่ในระยะด้วย เออ ช่วยๆกัน ช่วยๆกัน ปาดไป เออ นั่นแหละ ถ่วงเวลาไว้ กูรอ กูด่วนดำ กูเฉิดฉายมานึง รอแป๊บนึง ไม่ได้ ไม่ได้เพื่อน ขัดขวางมัน ขัดขวางมัน เฮ้ย แต่ damage ร้อยยี่สิบห้าขั้นต้นร้อยแปดวิก็ถือว่าโอเคนะเอาจริงอะ โอเค ด่วนดำกูพร้อมเฉิดฉายแล้ว <laughs> กูพูดแค่นี้ด่วนดำกูพร้อมเฉิดฉายแล้วไอ้เหี้ย เนี่ยระยะหนวดดำอะ <laughs> แล้วมันวางได้กี่ตัวกูไม่รู้ด้วยนะ เดี๋ยวรอรอก่อน แล้วทำไมเบอร์โทโลมิโอก็หน้าโอเคหน้าเท่อยู่แหละ หน้าแปลกๆนิดนึงทำไมกูไม่รู้สึกไม่ชินกับหน้ามันเลย โอเค วางหนวดดำไว้ตรงนี้ เผื่อไว้ก่อนเผื่อการันตี ตรงนี้ด้วย อ่ะสามตัวนะ รอรอก่อนรอก่อนกูอยากเห็นว่าได้กี่ตัว ชิวชิวชิว โอ้น่าจะอีกยาวไอ้เหี้ย ชิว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  อ่ะ max แล้วสามตัวโอเคได้สามสุดสามตัว โอเค โอ้แล้วแล้วลูฟี่อ่ะลูฟี่อย่าบอกว่าได้ได้ตัวได้แบบทุกตัวสามตัวหมดเลยนะ โอ้โอ้ว่าทับทับกัน เอาบาโทริโอไว้ตรงนี้อีกทีแล้วกันตรงนี้ด้วยอ่ะ แล้วตัวนี้ไว้ตรงนี้ อ่ะบาโทริโอได้ทั้งหมดสี่ตัวโอเค แสดงว่า common ได้สี่ รีไอพวกแบบตัวเทพๆได้สามหรือสองเนาะถ้าเป็นเซนโงคุก็น่าจะได้หนึ่งเลยบ้างไอ้เหี้ย แบบตัวแบบ mythical เนี่ยอ่า ก็สู้ๆแล้วกันนะวัยรุ่น เดี๋ยวกูจะนอนรอไอ้เหี้ยรอนอนรอให้พวกมึงจบ เอ่ออัปเกรดกัน เออเราก็สงสัยเหมือนกันนะถ้าอัพบาเทโอจะเพิ่มอะไรวะต่อไปสองพันเดี๋ยวรอแป๊บนึง มาสามพันแล้วอ่ะอัพขั้นแรกเพิ่ม damage นะฮะปึ๊บอ่าเดี๋ยวรอตังค์อีกสักแป๊บนึง <laughs> ต้องรอตังค์ไปเรื่อยๆอ่ะเดี๋ยวขั้นสองห้าพันเหรอได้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  ขั้นแรกเพิ่ม damage ขั้นสองเพิ่ม damage กับระยะได้เลย อ่ะ โอเคได้แล้วขั้นสองปึ๊บ อู้อุ้ยวงวงใหญ่จังวะ โอ้ถือว่าดีถือว่าดี ขั้นสามหนึ่งหมื่น มึงไปเป็นญาติกับลูฟี่จริงๆอะแหละ <laughs> ไอ้ลูฟี่แม่งก็อีกตัวหนึ่งไอ้สัตว์หลักหมื่นเหมือนกันเลยดูหนวดดำกูดิไอ้เหี้ยหนวดดำกู damage แม่งโคตรดีแต่แม่งไม่ต้องใช้ตังค์ถึงหมื่นอะ โอเคเท่าไหร่ หมื่นหนึ่งเพิ่ม damage สามร้อยบวกอ่าห้าระยะลบหนึ่งเอ่อฮะแล้วก็ barrier spear เป็นโค้ด แอล อี อ่าก็เป็นวงกลมๆดิกๆเนาะโอเคโอเคเข้าใจแล้วแต่ขออัพหนวดดำก่อนแล้วกันนะตอนนี้โอเค รอไปยาวๆ อ่ะตอนนี้กูเห็นความสามารถ combo ของไอ้สองตัวนี้แล้ว คือ barrier เนี่ยความสามารถของมันเมื่อกี้ที่กูเห็นแบบอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองให้ดูไม่แน่ใจว่ามันจะเห็นหรือเปล่านะ คือตอนมันใช้ skill เว้ยเหมือนมอนมันจะกระเดกดิกไปด้านหลังนิดนึงเว้ยเนี่ยเห็นไหมเนี่ยเห็นไหมเมื่อกี้เมื่อกี้มันมันกระดิกไปด้านหลังนิดนึงเว้ยอ่ะพอพูดปุ๊บแม่งก็ได้ปั๊บในมือหนึ่งโอเคเพิ่ม damage เพิ่มระยะลด cooldown ไปเลยโค้ด แอล อี ค่าโอ้โห คุ้มไหมคุ้มแหละสำหรับกู มันกระดิกไปด้านหลังนิดนึงแล้วไอ้ไอ้หนวดดำอ่ะมัน slow อีกอ่ะเออเห็นไหมไอ้เหี้ย combo ชั้นดีเลยไอ้สัตว์ หนวดดำบาเลียไอ้เหี้ยหนวดดำอะไรนะมาโทรบิโอเออ เดี๋ยวเดี๋ยวนะไหนๆก็ไหนๆละวางให้หมด เออไอไอบิลเฟลยังไม่ได้ยังไม่ได้อัพให้ตันเลยเนาะเดี๋ยวลองดู อ่าขั้นแรกห้าร้อยเพิ่ม damage เพิ่มระยะอ่าขั้นสองเพิ่ม damage ระยะขั้นสามลด cooldown โอเค happy นะ เพิ่ม damage ลด cooldown แล้วก็เป็น เอ แอล อี เหรออุ้ยน่าสนใจ damage หกสิบ cooldown หนึ่งวิ อุ้ยดีอยู่นะ โอ้ และเป็นไอ้นี่ด้วยใช่ไหมอ่ามันเขียนว่าเป็น แอล อี ไหมเออ ก็ถือว่าดีถ้ามัน damage แรงกว่านี้ถือว่าดีเออ แต่หนวดดำอ่ะไอ้เหี้ยกู happy ไอ้สัตว์ แอล อี ไอ้เหี้ยมันเหมือน แอล อี มากเลยนะดูดิ เออแล้วแล้วดูบาเดียช่วยช่วยกันดันอีกอ่ะเออ happy ไอ้สัตว์ happy เพิ่ม damage แต่ละตัวก่อน ปึ๊บ up up ก่อน up up ฟึบฟึบอ่า โอเคยาวไปยาวไป ดูแบบแม่งไม่ออกมาเลยไอ้สัตว์ แม่งแทบจะไม่ออกมาเลยอะ โอเคประมาณนี้นะฮะ ส่วนตอนนี้เราก็จะทำการรอเวลาไป กูบอกเลยนะไอ้สัตว์เมื่อกี้ทุกคนเห็นใช่ไหมอันนั้นคือกูมาเล่นครั้งแรกนะ เล่นครั้งแรกเล่นตาเดียวแล้วลงมาลง Infinite ดู ไอ้เหี้ย damage เป็นล้านเลยอ่ะพี่ ไม่เป็นล้านเลยอะ damage ไอ้เหี้ยขึ้นเป็นล้านเลยไอ้เหี้ยเล่นตาเดียวแล้วก็ลองมาลง Infinite ดูเล่นๆไอ้สัตว์ โคตรเหี้ยเลยไอ้เหี้ยเกมดีจัดๆเลย ไอ้เหี้ยหรือว่าเป็นเพราะดวงกูได้ของได้แบบหนวดดำด้วยหรอบ้างเออ แต่เสียดายไม่ได้หนวดดำร่าง regen ว่ะไอ้เหี้ยกูอยากเห็นแบบ skill สึนามิของมันอะ ดูดิไอสัตว์สองล้านแล้วอะ แต่มันเป็น combo ด้วยแหละไอ้เหี้ยไอ้บาโทโลมิโอเป็นการผลักไปเล็กน้อยแล้วหนวดดำเป็นการทำให้ slow อีกอะเออทำให้มันเดินช้าเข้าไปอีกเห็นไหม เออเป็นการ combo ที่โคตรเหี้ยเลย <laughs> ไอ้เหี้ย combo โคตรเหี้ยเลยถ้ามีบาโทโลมิโอหลายตัวแล้วหนวดดำ combo กันโอ้ยเหี้ยชิบหายไปวอดกันหมด ดูไอสัตว์เลือดสี่หมื่น damage หลัก damage ตัวเนี้ยหลักหลักเจ็ดร้อยใช่ไหมก็ตีเป็นเกือบเกือบพันแล้วเดี๋ยวไอไอนี่ที่กูอยากให้แอดมินแก้นิดนึงนะเว้ยคือ mod มันแบบเหลี่ยมอะไอสัตว์ mod เหลี่ยม <laughs> มึงดู mod มันเหลี่ยมไอเหี้ยเหมือนจะเข้าป้อมกูให้ได้อะไอเหี้ย mod เหลี่ยมชิบหายเลย โอเคก็คงจบเพียงเท่านี้ใช่ไหม เพราะมันมี mod เหลี่ยมอะไอสัตว์ mod เหลี่ยมอะเหลี่ยมซิก เหลี่ยมซิกไปดูแล้วเย่ แล้วมันก็ยังจะโดนผลัก <laughs> ยังจะโดนผลักให้กลับมาที่เดิมไอ้สัตว์ไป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 เออจบจบเถอะจบรีบจบรีบจบโอ้ยยังยังกลับมา รีบรีบไปรีบเออยังจะกลับมาอีก <laughs> จบยังจบแล้วล่ะเออได้เพชรมาสองร้อยสี่สิบอุ้ย ยี่สิบสอง wave ได้สองร้อยสี่สิบคุ้มอยู่นะแต่คริสตัลมันหายังไงอันนี้กูไม่แน่ใจใครรู้ก็ฝากเป็นด้วยแล้วกันเนาะอันนี้กูไม่รู้จริงๆเว้ย เออไอ้เหี้ยตาเดียวได้เยอะขนาดนี้เลยล่ะ ไอ้เหี้ยถ้าเกมนี้อัปเดตไปโอ้โห มันน่าดูกูบอกเลย เออแต่คริสตัลหาไงสรุป เฮ้ยคริสตัลฮัลโหลหาไงวะมีแต่ gem ตรงนี้ก็มีแต่ gem ว่ะแต่ดูซิรวมๆแล้วได้เพชรทั้งหมด พันสามร้อยโอเค โอเคฮะ ได้พันสามร้อย โอเค ลองสุ่มอีกสักหกรอบได้ไหมสี่ห้าไม่ได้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  ได้สองอ่าสักรอบหนึ่ง เพื่อที่ เออชีวิต ซื้อไอ้นี่ไปหนึ่งที ได้สี่ห้าหกสิบโอเค อีกสักอันหนึ่งแล้วกัน โอเค thank you มา มาสุ่มสองอ่าสักครั้งหนึ่ง ปึ้งบาทาร์เบโอสวย เริ่มแรกก็ดีเลย รอบสองแม่งเกลือชิบหาย รอบสาม เกียร์สองโอเคก็ดี happy ไปนิดนึง รอบสี่โอ้โห เรียบร้อยเคปี รอบห้าบาทาร์เบโอโอเค happy อยู่ รอบหกโอเค รอบเจ็ดโอ้ย รอบแปดโอ้ รอบเก้าโอ้ยเฮียรอบสิบโอ้ไป skip เถอะ โอ้ยใจเย็นใจเย็น อีกห้าครั้งห้าครั้งไม่น่าทันไม่น่าได้ เออ อยากได้อ่ะหนวดดำอ่ะ please please หนวดดำ โอ้ skip ได้เลยแล้วกันเนาะ น่าจะไม่ได้จากที่กูเห็นสภาพไม่ได้ไม่ได้ ฟึบ เออไม่ได้ใช่ไหมไม่ได้ไม่ได้โอเค อ่าอยากได้หนวดดำล่านะนะ อ่าอยากได้ ขายตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย ห้า ขายทุกตัวได้ห้าเหรอ โอ้ shit โอ้ยเหี้ย เออเออตอนอีโดเจมแล้วเหรอ อ่ะอีกสักตัว ขายสักตัวห้าไอ้เหี้ย ฟึบ โอ้เริ่มแรกโอเค เริ่มสองโอเค รอบรอบสุดท้ายเกลือแดกโอเคขอบคุณครับเฮ้ยเฮ้ยหนวดดำโอ้โหเฮียดีใจได้หนวดดำ ระดับ Legendary Beast of Black Quack ฮะ ยังมีอีกเหรอ ไอไอไอคนคนเล่นไอคนแอดมินเกมเนี้ย มึงติดหนวดดำขนาดนั้นเลยเหรอ มีร่างแควก แล้วมันยังมีร่าง Mythical Beast of Black ใช้ห้าหมื่นคริสตัล อ่า ลองลองใช้ตัวนี้ไหมลองลองใช้ก่อนไหมเราอยากลองใช้ดู เอาตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ ใส่เข้าไป ใส่เข้าไปอยู่ไหนวะ อยู่ไหนอ่ะ ดีดีดี โอ้ยเฮีย Beast of Black Quack ไอ้เฮียกูบอกเลยดวงกูดีจัด <laughs> สรุปไอ้ไอ้นั่นหาจากไหนกูก็ไม่รู้ไหนดูซิ ดะโอ้ พี่พี่ทำได้เหรอพี่ เฮียทำได้ไงวะหลักพันล่าเลยแสดงว่าต้องมีตัวดี ไหนขอลองโซโล่ดูแป๊บนึงนะ ลองลองเดี๋ยวลองเล่นดู มา ลองดูวางไปเลยตัวดำ ฮึบึ้ม โอ้มีแอนิเมชันขึ้นมานิดนึง ตามก็แพงขึ้นด้วย โอ้สุดยอดปะ ตามแพงขึ้นด้วยนะ cooldown อยู่ที่เจ็ดวิอ่า เพิ่ม damage หกร้อยมึงดูหกร้อย damage บวกสิบห้า res บวก dark อันนี้ไม่แน่ใจว่า แอล อี หรือเปล่านะ แต่ว่าแปดเอ้ยเจ็ดเอ่อเรียกอะไรแปดพันอะเออ รอไปไหม รอกันไหวไหมเนี่ยแปดพันเดี๋ยวกูจะทำ skip แล้วกันนะอย่างรวดเร็ว กว่าจะอัพได้อะโทปึ้ง โอ้ เจ็ดวิ ความสามารถของเจ็ดวิปึ้ม ไหนดูซิ เจ็ดวิตำนานไหนดูซิจะแข็งแกร่งแค่ไหน ปึ้ม โอ้เฮ้ยสวยสวยอยู่ ท่าสวยอยู่นะ เจ็ดวิตำนานปึ้ง โอเคเพิ่ม damage แล้วเพิ่มระยะได้ถุยระยะอะไรอะระยะได้อีกปึ๊บ โอ้ไอ้เหี้ยสองพันสี่ระยะหกสิบครอบตรงนี้ได้เลยนะเนี่ยเอาจริง ต่อไปหกพันรอไป อ่ะอัพได้สักทีปึ้ง โอเคเต็มแล้ว cooldown เพิ่มขึ้นเนาะถ้าเทียบกับร่างเก่า โอ้ยหายใจแทบไม่ออกแล้วกู ชีวิตระยะระยะที่เจ็ดสิบนี่แบบวางวางตรงกลางคือไม่ครอบได้อะ <laughs> คือมึงวางได้กี่ตัวอยากรู้อ่ะขอลองหน่อย ลองลองเล่นๆนะวางเล่นๆ legendary นะโอเคสามตัว บัตบึ้มเหรอ ไอไอไอตัวนี้ใช่ไหมไอไอเนี่ยสามตัว พาไปถึงสองล้านมาแล้ว ไอเฮียที่สามตัวมันจะไปถึงหลักกี่ล้านวะ <laughs> ไอสัตว์ไอเหี้ย combo กันสามตัวหนวดดำหนวดดำแล้วก็บัตโทรเมโอ ไอสัตว์กูอยากคิดเลยว่าไม่จะไปถึงกี่ wave วะเนี่ย ไอเหี้ยขนาดเมื่อกี้แม่งยังโอ้โหขัดเยอะเลยนะไอเหี้ยคราวนี้เนี่ยโอ้โห ยอมเลยอะไอสัตว์ แค่วางตัวเดียวมึงก็มีพลังอำนาจล้นเหลือ บอสกูอยากเห็นสภาพบอสว่ะบอสน่าจะไม่ตายนะเพราะว่า damage เป็นครั้งละสองพันอ่าแต่ว่าโดน slow ไอ้เหี้ย slow และผลักไปอีกเรียบร้อยครับไม่ได้เกิด ไอ้สัตว์กูเลยอยากชอบเลย เปิบเปิบเปิบ ไอ้สัตว์เอ้ยเหี้ยโคตรโกงอ่ะและอันนี้ยังไม่ใช่ร่างสุดท้ายเลยนะเว้ย ร่างสุดท้ายโอ้โหจะขนาดไหนกันเชียวครับเนี่ย โอเคประมาณนี้เรามาทดลองตัวเล่นๆโอ้โห เล่นเล่นครั้งเดียวได้ทดลองตัว regen อ่ะเอาไงอ่ะ ไอ้สัตว์เล่นครั้งเดียวได้ทดลองตัว regen โคตรโกงอะไอ้เหี้ยบอกแค่นั้นแหละโอเคสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามไปและ เอ็กซ์ ดี ครับบุ้ย